สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแบรนด์มือถือที่แบบว่า อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนเลยนะครับ i-mobile ไงครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ จำได้ว่าเคยฮิตมาก ๆ เลยนะ
ใช่ครับ เสียงรอสายเอ่ยมือถือดูทีวีได้เอ่ยนี่ติดหูติดตามาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อย จากข้อมูลในคลิปวิดีโอที่เล่าประวัติไว้
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรทำให้แบรนด์ไทยแบรนด์นี้เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ แล้วก็อะไรคือบทเรียนที่ได้จากการที่เขาต้องปิดตัวลงไป
ใช่เลยครับ มาดูกันว่าเบื้องหลังความสำเร็จ เบื้องหลังความท้าทายต่างๆ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มจากจุดกำเนิดก่อนเลยไหมครับ ตอนแรกนี่เขาไม่ได้ทำมือถือเองใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือปี 2538 นู่นเลย บริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นเขาตั้งสามารถ Easy Pay ขึ้นมาก่อน
อ๋อ EasyPay
ค่ะ ตอนนั้นเป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายโนเกียกับ Siemens อะค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ขยายไปแบรนด์อื่นอย่าง Samsung Sony Ericsson นั่นแหละแบบเนี้ย
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ จากแค่ขายของให้คนอื่นมาทำแบรนด์ตัวเองเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ น่าจะปี 2546 ค่ะ ตอนนั้นเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นสามารถ i-mobile
อ๋อ เปลี่ยนชื่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจครั้งใหญ่เลยคือเข้าตลาดหลักทรัพย์
โห เข้าตลาดเลย เพื่อระดมทุน
ใช่ค่ะ เพื่อระดมทุนมาทำมือถือแบรนด์ i-mobile ของตัวเองนี่แหละค่ะ ถือว่ากล้ามากนะตอนนั้น
ผมคุ้นๆว่าชื่อ i-mobile นี่มีความหมายด้วยนะ ตัว i นี่มาจากinformation interactive internet อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการวางตำแหน่งแบรนด์ที่ชัดเจนเลยว่า มือถือไม่ใช่แค่เครื่องเปล่าๆนะ แต่ต้องมีคอนเทนต์ มีอะไรให้เล่น
ซึ่งก็ถือว่ามาก่อนการเหมือนกันนะตอนนั้น แล้วรุ่นแจ้งเกิดจริง ๆ จัง ๆ เลยคือรุ่นไหนครับ
ต้องยกให้ i-mobile Idea 601 เลยค่ะ ปี 2546 ปีเดียวกับที่เปลี่ยนชื่อบริษัทเลย
ไอเดีย 601 อ๋อจำได้ละ ราคาเหมือนจะไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ถึง 6,000 บาท แล้วจุดเด่นเลยนะ คือเป็นมือถือแบรนด์ไทยรุ่นแรก ๆ เลยมั้งคะ ที่ฟัง MP3 ได้ในราคาต่ำกว่าหมื่น
โห จริงด้วย ตอนนั้น MP3 นี่คือของใหม่เลยนะ ทำให้ฮิตมากเลยสิครับ
ฮิตมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีรุ่นอื่น ๆ ตามมาเรื่อย ๆ เลย มีทั้งดีไซน์ทั้งราคาที่แบบเจาะกลุ่มลูกค้าต่างกันไป
ยอดขายเป็นไงบ้างครับช่วงนั้น
โตเร็วมากค่ะ จากหลักแสนเครื่องในปี 2547-48 นะคะ แป๊บเดียวปี 2549 พุ่งไป 1.8 ล้านเครื่องเลย
1.8 ล้าน โห ไม่ธรรมดา แล้วก็มีรุ่นที่ทำกับค่ายเพลงด้วยนะครับ RS ใช่ไหม
ใช่ค่ะ i-mobile 309 DDC เพลงรอสายฮิตมาก ใครโทรมาโทรมาทำไม
<laughs> จำได้เลย ดังทั่วบ้านทั่วเมืองจริง ๆ ตอนนั้นใครไม่มีนี่เชยเลย ราคาเหมือนจะ 5,000 นิด ๆ เองมั้ง
ไม่ถึง 5,000 ด้วยซ้ำค่ะ ประมาณ 4,000 กว่าบาทเอง มันสะท้อนว่าเขาเข้าใจตลาดคนไทยมาก
แล้วจุดพีคสุด ๆ คือปีไหนครับ
ๆ จุดสูงสุดคือปี 2550 ค่ะ ปีนั้นทำยอดขายได้ถึง 1.5 ล้านเครื่อง ครองส่วนแบ่งตลาดในไทยไป 30%เลยนะคะ
30%นี่คือเป็นเบอร์ 2 เลย รองแค่โนเกียเจ้าตลาดโลกตอนนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ ถือว่าสุดยอดมากสำหรับแบรนด์ไทย
แต่เหมือนความรุ่งเรืองมันอยู่ไม่นานเท่าไหร่ ปี 2550 นี่มันมีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างเกิดขึ้นด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของวงการมือถือโลกเลย คือการเปิดตัว iPhone รุ่นแรกในปี 2550 หรือ 2007 นั่นแหละค่ะ
อ๋อ iPhone มา มันเปลี่ยนเกมไปเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ จากที่แข่งกันเรื่องฟีเจอร์ กล้อง MP3 ดูทีวี กลายเป็นเรื่องของ OS ระบบปฏิบัติการ แอป แล้วก็ Ecosystem ไปเลย
iMobile เขาก็พยายามปรับตัวอยู่นะครับ ผมจำได้มีรุ่นที่แบบดูทีวีดิจิทัลได้ด้วยนะ
เขาพยายามค่ะ เพิ่มฟีเจอร์เยอะมาก ดูทีวี ฟังวิทยุ เล่นเน็ต แล้วก็พัฒนาไปทำสมาร์ทโฟนของตัวเองด้วย แต่ว่ามันเจอความท้าทายอีกระลอกใหญ่เข้ามาซ้ำในปี 2557 ค่ะ
ปี 57 เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
คราวนี้เป็นสงครามราคาจากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือเองเลยค่ะ
อ๋อ พวกค่ายมือถือ AIS dtac True อะไรแบบนี้เหรอครับ ที่เขาเริ่มทำมือถือแบรนด์ตัวเอง ราคาถูกๆออกมาขาย
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็แจกฟรีเลย พ่วงกับโปรโมชั่นค่าโทรค่าเน็ตแรง
แล้วมันกระทบ iMobile ยังไงครับ
ๆ กระทบตรงๆเลยค่ะ เพราะว่า iMobile เนี่ยจุดแข็งคือขายเครื่องเปล่าในราคาที่คุ้มค่าใช่ไหมคะ พอเจอเครื่องราคาหลักร้อยหรือเครื่องฟรีจากค่ายมือถือเข้าไป
อ๋อ คนก็หันไปซื้อเครื่องพวกนั้นแทน
ใช่ค่ะ ยอดขาย iMobile เลยลดฮวบเลย จากที่เคยทำได้เป็นหมื่นล้านบาทในปี 2557 นะคะ พอถึงปี 2559 เหลือแค่ประมาณ 3,000 ล้านบาทเอง
โห ลดลงเยอะมากในเวลาแค่ 2 ปีเองเหรอครับ
เร็วมากค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากจริง ๆ สุดท้ายกลุ่มสามารถก็เลยตัดสินใจยุติธุรกิจมือถือ iMobile ในปี 2560
ปิดตำนาน 13 ปี
ค่ะ 13 ปีพอดี แล้วบริษัทก็เปลี่ยนชื่อเป็นสามารถดิจิทัล หันไปโฟกัสธุรกิจด้านดิจิทัลคอนเทนต์กับพวก IoT แทนค่ะ
ฟังดูแล้วบทเรียนจาก iMobile นี่มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตามเทคโนโลยีไม่ทันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ การปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การเข้าใจสนามรบที่เปลี่ยนไป คือคู่แข่งมันไม่ได้มีแค่แบรนด์มือถือด้วยกันแล้ว
หมายถึงการเข้ามาของผู้ให้บริการเครือข่ายที่เปลี่ยน business model ไปเลย
ถูกต้องค่ะ จากที่เคยแข่งกันที่ฟีเจอร์ ราคาช่องทางจำหน่าย พอมีผู้เล่นรายใหญ่อย่างค่ายมือถือลงมาทำเครื่องเองด้วย แถมใช้กลยุทธ์ราคาแบบนั้นอีก เกมมันก็เปลี่ยนไปเลย
อือหือ น่าคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ มันแสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ๆ ของทั้งเทคโนโลยี พฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็การแข่งขันในตลาดด้วย
มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าในยุคที่อะไรๆมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เนี่ยแบรนด์ท้องถิ่นหรือ local brand เนี่ยจะยืนหยัดต่อสู้ในตลาดโลกที่แบบการแข่งขันมันรุนแรงทุนหนาเทคโนโลยีไปไกลได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ท้าทายมากค่ะ
หรือว่าสุดท้ายแล้ว ความผูกพัน ความทรงจำดีๆ ที่เราเคยมีกับแบรนด์ในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีความหมายแค่ในฐานะความทรงจำหรือเปล่า ในวันที่ทุกอย่างมันต้องหมุนไปข้างหน้าตลอดเวลา น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ